ก็วันนี้นะครับเป็นครั้งแรกที่ เราจะได้เรียนรู้เรื่องโปรแกรมของ SketchUp นะครับตัวที่นักเรียนกำลัง กำลังจะเรียนเนี่ยนะครับมันเป็น SketchUp เจ็ด นะครับนะแต่ปัจจุบันเนี่ยรู้สึกว่ามันจะถึงแปดละนะครับ ก็ไม่เป็นไรจริงแล้วเมนูของ SketchUp เนี่ยมันไม่ค่อยไม่ค่อยเปลี่ยนแปลงเท่าไหร่เป็นโปรแกรมที่ง่ายนะครับเป็นโปรแกรมที่ง่าย ขั้นแรกเราก็เปิดโปรแกรมขึ้นมาเลยนะครับ Google SketchUp ปึ๊บ โอเคนะครับ เปิดมาปุ๊บ ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นก็ตามนะครับนะ ของคนของคนนี้จะเป็นแบบนั้นของคนนั้นจะเป็นแบบนี้ยังไงก็ตามไม่เป็นไรนะครับก็ เราก็จะปรับนะครับให้มัน คล้ายๆกันหรือว่าให้มันสะดวกกับการใช้ของเรานะครับ นักเรียนไม่มีอุปกรณ์ ช่วยบันทึกเลยเหรอครับ เช่น สมุดหรือว่า ดินสอหรือว่าปากกากระดาษ มีความทรงจำเป็นเลิศ อ่ะโอเคนะครับไม่เป็นไรก็ค่อยๆดูไปเรื่อยๆนะครับนะ ผมแนะนำนะครับนักเรียนต้องไปซื้อหนังสือนะครับหนังสือเอ่อ SketchUp นะครับคู่มือการใช้ SketchUp เอ่อมีหลายเล่มนะครับมีหลายสำนักพิมพ์ไปเลือกดูนะครับอันไหนก็ได้นะครับเหมือนเหมือนกันเอามาดูแค่ว่าเอ่อพอเป็นแนวทางว่ามันไม่ตัวโปรแกรมเองมันไม่ได้ยากอะไรนะครับ พอเราเปิดขึ้นมาแล้วนะครับจริงๆแล้วเนี่ยก่อนจะมาถึงหน้านี้ถ้าเราลงโปรแกรมครั้งแรกที่ผมที่ผมลงให้เมื่อสักครู่นี้นะครับพอเราลงแล้วเนี่ยตัวโปรแกรมก็จะถามนะครับว่าคุณจะใช้ template อะไรจะเขียนหน่วยไหนอะไรยังไงนะครับแต่แต่ถ้าเกิดเราข้ามตรงนั้นมาแล้วก็ไม่เป็นไรนะครับ ผมอยากให้นักเรียนย้อนกลับไปดูนิดนึงนะครับนักเรียนไปที่ help นะครับ help นะครับ help แปลว่าช่วยนะครับคลิกไปแล้วก็ตัวแรกเลยนะครับ welcome to SketchUp นะครับคลิกไปหนึ่งทีนะครับ Welcome to SketchUp เนี่ยจะเป็นเหมือนกับว่า introduction ตัวแนะนำโปรแกรมเนี่ยนะครับเขาจะมี เรื่องของการเรียนด้วยนะครับเรื่องของ template นะครับต่างๆนะครับนะ template ก็คือ เหมือน เหมือนบล็อกอะนะครับเหมือน format เหมือนบล็อกว่าเราจะใช้ template แบบไหนนะครับนะ ตอนนี้เนี่ยนะครับโดยส่วนใหญ่แล้วเนี่ยนะครับบ้านเราเนี่ยเขียนเป็นหน่วยอะไรเอ่ย หน่วยเมตรนะครับ หน่วยเมตรใช่ไหมครับ คุณก็มาดูนะครับว่าคุณจะใช้ template ตัวไหนนะครับ ตอนนี้เนี่ยที่เราเลือกก็คือ simple ก็คือธรรมดา simple template meter meter นะครับ ก็คือหน่วยเมตรธรรมดา เห็นไหมครับ ข้างล่างเราก็มีอีกนะครับ มี feet and inch มี millimeter มี Google Earth มีเยอะแยะไปหมดนะครับ เป็นแบบ engineer แบบ product design คืออยู่ที่หน่วยนะครับ ตอนนี้เราจะใช้ไอ้ตัวนี้เป็นหลักละกัน simple template meter เนี่ยนะครับนะตัวนี้นะครับ เลือกที่ตัวนี้นะครับ ถ้านักเรียนอยากให้อยากให้เปิดหน้านี้ เปิดโปรแกรมแล้วขึ้นหน้านี้ตลอดนักเรียนก็ติ๊กตรงนี้นะครับ always show on startup นะครับ แต่นักเรียนบอกว่าเอ้ยเราจะใช้อันนี้อันเดียวอยู่แล้วไม่เปลี่ยนนะครับ นักเรียนก็ไม่ต้องติ๊กมันนะครับนะเลือกไปนะครับ เสร็จปุ๊บเรามาดูที่ learn เนี่ยนะครับไอ้ learn เนี่ยนะครับเขา learn นี่แปลว่าการเรียนเนี่ยนะฮะตรง watch more video เนี่ยเราสามารถที่จะคลิกลงไปนะครับ แล้วมันจะไปเชื่อมต่อกับอินเทอร์เน็ตนะครับนะถ้าในกรณีนี้เรายังไม่ได้ยังไม่ได้ต่อกับอินเทอร์เน็ตนะครับ มันก็จะไม่ทำงานนะครับ แต่ว่ามันจะมีทิปมีทิปอะไรให้เราอยู่ทุกครั้งที่เราเปิดมานะครับ โอเคนะครับ เราพับมันออกไปแล้วก็เลือก simple template meter แล้วก็ start using SketchUp นะครับ มันก็จะกลับมาหน้านี้นะครับ คือผมอยากให้นักเรียนเข้าใจว่าเรามาอยู่หน้านี้ได้ยังไง เข้าใจไหมครับ ไม่ใช่ว่า เพื่อนบอกหรือว่าจำมาอะไรอย่างนี้ไม่ใช่นะครับ คือชีวิตเนี่ยมันต้องมีเหตุผลหน่อย เข้าใจไหมฮะ โอเคนะครับ พอเราเข้ามาถึงหน้านี้แล้วเนี่ย <coughs> ก็เหมือนเหมือนเดิมนะครับ ก็มีเจ้าหน้าที่นะครับ ไปเปิดเมนูให้เยอะแยะมากมายนะครับนะ สมมุติว่าวันหนึ่งเอาแผ่นโปรแกรมไปลงที่บ้านนะครับ ไม่มีเจ้าหน้าที่ไปเปิดให้หรือว่าจะเอาเจ้าหน้าที่ตามไปบ้านด้วยกันแล้วแต่เนี่ย ก็ก็ควรที่จะต้องต้องดูแลตัวเองให้ได้ เปิดเองให้ได้นะครับอ่านักเรียนสมมุตินะครับอ่าผมจะเปิดมาตัวหนึ่งนะครับ view นะครับ toolbar นะครับอ่าโอเคผมเปิดละนะครับ ตอนนี้นักเรียนมีมีชุดมีหรือไม่มีผมไม่รู้นะครับนะเพราะว่ายกตัวอย่างก่อนนะครับ นักเรียนดูดูที่โปรเจคเตอร์นะครับวิธีการเนี่ยนะครับ ผมจะรบกวนให้นักเรียนปิดไปก่อน วิธีปิดก็คือคลิกตรงขีดมันเนี่ย ขีดมันแล้วลากออกมา คลิกค้างแล้วลากออกมานะครับ คลิกค้างลากออกมานะครับ แล้วก็ปิดไป ทุกตัวเลยครับคลิกค้างครับ คลิกค้างแล้วลากออกมา คลิกตรงขีดมันนะฮะ ลากออกมาเลยครับลากออกมากลางๆลากออกมาใกล้ๆไอ้ตัวคนนะครับครับผมวางเลยฮะแล้วก็ปิด ยากไหมครับ ไม่ยากค่ะแต่ทำไม่ได้ ค่อยๆครับค่อยๆไม่ต้องรีบ ก็ ต้องขอบคุณเจ้าหน้าที่ที่ไปเซตให้คุณเนี่ย ข้างบนด้วยนะครับตรงชุดข้างบนด้วย เสร็จหรือยังครับ เสร็จหรือยังฮะ โอเคนะครับ เอ่อพอเราเสร็จแล้วเราจะได้พื้นที่นะครับ พื้นที่หน้าจอเปล่าๆก็ก็สะอาดดีนะครับนะผมถึงพยายามจะบอกว่าให้เรียนเปิดเฉพาะสิ่งที่เรียนจะใช้นะครับไม่งั้นมันจะจะเยอะนะครับพอเยอะมันก็เกะกะนะครับ อ่ะนะครับมาดูกันนะครับ ส่วนประกอบของหน้าจอ SketchUp เนี่ยเอ่อมันก็ไม่มีอะไรมากนะครับมันก็คล้ายๆ แคด เลยนะครับตรงที่เราเห็นที่ว่างเนี่ยที่มีผู้ชายยืนอยู่เนี่ยเราเรียกว่าพื้นที่ทำงานนะครับพื้นที่ที่เราใช้ทำงานนะครับนะเป็น drawing drawing area นะครับพื้นที่ที่ใช้ทำงานนะครับข้างบนเนี่ยนะครับ ข้างบนก็คือตาม format มันก็คือ menu bar นะครับ menu bar ก็คือชุดคำสั่งนะครับชุดคำสั่งอยู่บริเวณนี้นะครับมีไฟล์ edit view camera door อะไรพวกนี้นะครับเอ่อ พอมีชุดคำสั่งแล้วเนี่ยในตัวคำสั่งเนี่ยเราจะเปิดนะครับ ชุดเครื่องมือออกมาใช้นะครับเปิดเครื่องมือออกมาใช้นะครับวิธีเปิดเครื่องมือออกมาใช้เนี่ยให้นักเรียนมาที่ view นะครับมาที่ view คลิกไปที่ view นะครับมันคำสั่งมันค่อนข้างน้อยนะครับ SketchUp เนี่ยแล้วก็ผมคิดว่ามันค่อนข้างที่จะง่ายด้วยในการใช้ภาษานะครับ view แล้วก็มาเลือกที่ toolbar นะครับ toolbar เลือก toolbar เสร็จปุ๊บคราวนี้ นักเรียนเลือกเลยครับว่านักเรียนจะจะเอา เมนู เมนูแถบเครื่องมือชุดใดออกมาทำงานบ้างนะครับ ส่วนใหญ่แล้วเนี่ย ผมแนะนำนะครับ แนะนำแนะนำ ที่เราต้องใช้เลยก็คือ Standard ก่อนนะครับ นะครับชุดเครื่องมือ Standard นะครับ มายังเอ่ย ชุดเครื่องมือ Standard ก็คือ New Open Save ที่เราจะใช้ทำงานโดยปกติอะนะครับ new เอ่อมี new open save นะครับ พอได้ออกมาสมมติว่ามันโดดอยู่อย่างนี้ ของใครโดดอยู่อย่างนี้นะครับ คลิกค้างที่แถบสีน้ำเงินแล้วก็ดันขึ้นไปนะครับ ให้มันไปประสานกับเมนูเมนูบาร์ข้างบนนะครับ มันจะประสานขึ้นไปแบบนี้นะครับโอเคปะคลิกค้างแล้วดันขึ้นเลยครับ อีกครับโอเค นั่นแหละครับทำได้ไหมครับ พาคิดได้ป่ะ โอเค เข้าไปใหม่ครับ view toolbar นะครับอ่าเรามีตัวหนึ่งละนะครับอ่าอีกอันที่เราจะใช้นะครับปึ๊บนะครับ เอา view เห็น view ไหมครับ view แปลว่าอะไรเอ่ย มุมมองเก่งมาก คลิกมานะครับ view ก็จะดีดมานะครับ พอดีด view มาปุ๊บ เราก็เอาไปเสียบนะครับ ถ้าเป็นสองชั้นไม่ต้องตกใจนะครับ เป็นสองชั้นแบบนี้ไม่ต้องตกใจ คลิกค้างที่ขีดแล้วก็ดันมันขึ้นไปนะครับทำไงก็ได้ เนี่ย บังคับมันนะครับนะ ให้มันเป็นชั้นเดียวให้ได้นะครับ โอเคไหม พอวิวเสร็จแล้วนะครับ เข้าไปอีกนะครับ เราใช้หลายอย่างเหมือนกัน อีกตัวหนึ่งแนะนำ Face Style นะครับ Face Style นะครับฟึบนะครับ เอาขึ้นไปวางนะครับโอเคได้ยัง Face Style เนี่ยนะครับ จะเป็นตัวมุมมองเรื่องของพื้นผิวนะครับ เรื่องของพื้นผิวลองคลิกดูนะครับ จะมีแบบ X-ray นะครับ X-ray ก็เหมือนกับว่าแบบใสๆอ่ะนะครับนะ แบบลายเส้น แบบเป็นเพจสีขาวอย่างเดียวนะครับนะครับ เป็นสีขาวอย่างเดียว เป็นสีเดียวนะครับ แล้วก็เป็นตาม material นะครับนะ ลองคลิกดูนะครับนะ ถ้ามีลายๆแบบนี้ ตรงลายๆแบบนี้ก็คือ present ตาม material ที่เราจะใส่นะครับนะไอตรงวิวชุดแรกที่เราเปิดมาเมื่อกี้ ถ้าตัวแรกนะครับ เป็น isometric คุณคลิกไปหนึ่งที มันก็จะเป็นรูป isometric ให้ ลองคลิกดูครับ รูปบ้านที่เป็น isometric เนี่ยนะครับ isometric ก็คือรู้จักรูป isometric ใช่ป่ะ โอเคนะครับ รูปหลังคานี่คืออะไรครับ คิดว่ามันเป็นอะไร อ่า เป็นแปลนนะครับ เป็นแปลนหรือว่า top view คลิกไปปุ๊บ หายไปเลย เห็นไหมครับ เพราะว่าไอ้มนุษย์ผู้ชายคนเมื่อกี้จริงแล้วมันไม่ได้เป็นสามมิติ มันเป็นแผ่นนะครับ ตัวมันเป็นแผ่นนะครับ เดี๋ยวเรียนๆไปจะรู้เองนะครับ รูปด้านหน้านะครับตรงนี้เป็นรูปด้านหน้านะครับ รูปด้านข้าง ด้านหลังนะครับ จะเห็นว่าไม่ว่าจะคลิกด้านหน้าด้านข้างด้านหลัง ไอ้ผู้ชายคนนี้มันทำไม เหมือนกันหมดเลยนะครับ นะ เหมือนกันหมดเลย ช่างมันนะครับ นะ โอเค ได้มาแล้วนะครับ มาที่วิวอีกทีนึงครับ แล้วก็ไปที่ toolbar นะครับ ผมจะเปิดชุดใหญ่นะครับชุดใหญ่คือ Large Tool Set Large Tool Set นะครับเครื่องมือชุดใหญ่นะครับ Large Tool Set นะครับพอเปิด Large Tool Set ขึ้นมาปุ๊บผมก็คลิกค้างแล้วโยกเข้าซ้าย ปึ้งนะครับ โดยปกติแล้วเนี่ย ผมก็จะใช้ประมาณนี้ นะครับนะแต่ถ้าเกิดคุณมีความเก่งกาจสามารถวิจิตรพิสดารคุณก็เปิดมันออกมาให้ ให้หนำใจคุณเลยแล้วกันโอเคป่ะ คราวนี้เข้าใจยังครับว่าเออมันเปิดเมนูแบบนี้นะปิดเมนูแบบนี้นะ อย่าพยายามแบบว่า เอ้ยเพื่อนบอกเอ้ยลอกมาอะไรเงี้ยนะครับเราเราต้องเราต้องคิดเองได้ด้วยนะครับนะอ่ะโอเคนะครับในชุดแรก ในชุดแรกเอาแค่นี้ก่อนนะครับ